The Hero คนต้นแบบ
Sitthi Charoenrith นะครับ ก็ตำแหน่งก็แชมป์โลกเพาะกายสามสมัยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ตอนนี้งานของผมเหรอก็ช่วยงานสมาคมเล็กๆน้อยๆโดยการรับผิดชอบเป็นผู้ฝึกสอนชาวไทย รับผิดชอบทางด้าน เพาะกายหญิงและฟิตเนสหญิงทั้งหมดนะครับ ก็ในส่วนของอาชีพส่วนตัวก็ดูแลเรื่องของ งานของ Power Zone Gym and Fitness ซึ่งเป็นของผมของของผมเองครับผม ก็ดูแลรับผิดชอบทั้งหมดก็ส่วนมากทั่วๆไปครับแต่ว่า อำนาจสั่งการจริงๆก็อยู่ที่ภรรยาผมเองก็คือคุณอภิพรชมสมบูรณ์ส่วนผมก็ดูห่างๆให้คำปรึกษาบ้างอะไรครับ ผมเองนี่ พ่อแม่ของผม ก็มีลูกทั้งหมดก็รวมทั้งผมด้วยผมเป็นคนที่ห้าผมผมเป็นคนที่เป็นคนสุดท้องนะครับ ผมเองเป็นคนจังหวัดสุรินทร์โตที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรียนหนังสือครั้งแรกก็อยู่ที่โรงเรียน เทศบาลสามตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกครับผม พอในช่วงเข้ามัธยมก็จะเป็น โรงเรียนสุรวิทยาคารตั้งแต่มต้น ถึงมปลายเช่นกันนะครับ ก็ในช่วงชีวิตของช่วงของม ในช่วงชีวิตของช่วง ประถมประถมศึกษา ผมเองก็เป็นคนที่ สภาพครอบครัวมันก็เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีญาติพี่น้องอยู่รวมกันเยอะนะครับแล้วก็ จะเป็นลักษณะว่า คนสุรินทร์เนี่ยนะเช้าวงเหล้าเย็นวงไพ่ เราเป็นเด็กเขาก็จะใช้ให้เราไปซื้อเหล้านะฮะ ลักษณะนี้ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ แล้วเราเองก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อหน่ายกับสภาพเหตุการณ์แบบนั้นเราเองก็ผันตัวมาพยายามเล่นกีฬานะครับออกมาคบเพื่อนๆที่เล่นกีฬาด้วยกันนะครับก็ทำให้เรามีความสุขไปวันๆ โดยการ เบื่อ กับสภาพแวดล้อมทำให้เรามีความสุขกับเพื่อนๆในการเล่นกีฬาด้วยกันนะเป็นจุดเหตุเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย มีโอกาสได้เล่นกีฬามาตลอดนะครับ ก็ในช่วงวัยประถมเนี่ยเขาส่งเสริมให้กีฬาประเภททีมนะอย่างเช่นกีฬาแฮนด์บอลอย่างเงี้ยแฮนด์บอล บาสเกตบอลวอลเลย์บอลแต่ว่ากีฬาครั้งแรกที่ผมเล่นก็คือแฮนด์บอลครับ ใช่ครับเป็นตัวของโรงเรียนแข่งขันในระดับประถมศึกษาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก่งที่สุดในโรงเรียนแต่ว่าไปแข่ง นอกโรงเรียนเราก็ไม่เคยชนะเขาสักที <laughs> แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องของ บาสเกตบอลบ้างเล็กน้อยนะนิดหน่อยแล้วก็มาเป็นวอลเลย์บอลในส่วนของวอลเลย์บอลเนี่ยรู้สึกว่าเราเล่นอย่างจริงจังครับผมเองเป็นตัวเซตนะครับในทีม เป็น เป็นกัปตันทีมด้วยและนำทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ก็แข่งขันในช่วง แข่งกับในระดับประถมศึกษาอะไรเงี้ยฮะ ก็แบ่งเป็นอายุเช่นอายุไม่เกิน ไม่เกินสิบสี่ปีอะไรเงี้ยก็ไปแข่งขัน เราเองก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกันเหมือนเดิมไอ้กีฬาประเภททีมเนี่ยขยันมากแต่ว่าไม่เก่ง นะครับ พอจากจบจบจากจากประถมใช่ไหมครับแล้วก็ก็มีโอกาสได้ สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดแล้วก็ ก็ชอบวอลเลย์บอลมาเรามีพื้นฐานวอลเลย์บอลแล้วก็เป็นตัวแทนของ ของโรงเรียนนะครับ ในระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยเราเองก็เป็นเป็นเป็นกัปตันทีม วอลเลย์บอล ซึ่งเป็นตัวเซตนะครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาจนถึงม สาม พอถึงม สามเนี่ยก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับวอลเลย์บอลมากเพราะเราเป็นคนที่ขยันฝึกซ้อมแต่ว่าคนอื่นๆไม่ขยันเนี่ยพอเข้าเซตที่สามในกีฬาคนอื่นๆเขาจะหมดแรงละดังนั้นเวลาที่เราจะแข่งขันพอเข้าเซตที่สามอ่ะ เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะชนะของทีมโรงเรียนอื่นเลยนี่เพราะว่าความฟิตไม่พอ แต่ว่า เป็นจุดเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายแล้วเราเองก็มองหากีฬาที่ตัวเองชอบก็คือกีฬาประเภทบุคคล นั่นก็คือมวยสากลสมัครเล่น อ่าเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ไปโรงเรียนเอ้ยมีโอกาสได้ไปที่ สนามกีฬาจังหวัดของจังหวัดสุรินทร์ ได้พบท่านอาจารย์บัญชาสุพรรณโรจน์หรือที่เรียกว่าบัวอวกาศในยุคนั้นนะฮะท่านเองก็ไปสอนหนังสือแล้วก็ซ้อมกีฬาที่นั่นด้วย ท่านเองก็เห็นว่าสายตาของผมเนี่ย มันเป็นคนที่ถนัดซ้ายและเป็นคนที่สายตาเฉียบคม ท่านเองก็พยายามที่จะปั้นให้ผมเป็นมวยสากลสมัครเล่น แล้วตอนนั้นก็พยายามที่จะฝึกซ้อมอย่างหนักมากแล้วก็เข้าไปอยู่ในโครงการดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิก นะครับ ก็ได้เป็นที่สามของจังหวัดนะครับตอนนั้นไปคัดไปคัดเป็นตัวแทน ก็เกือบๆได้เข้าไปอยู่ในโครงการดาวรุ่งโอลิมปิกนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นก็ได้แต่ฝึกฝึกฝึกแล้วก็อยู่ในค่ายของมวยไทยอะนะ เบสิกหรือทักษะที่ถูกต้องจริงๆในมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยมันก็ไม่มีแต่ว่าเรามีใจรักแค่นั้นเองครับช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยอะเรื่องของการที่เอ่อหนึ่งที่บ้านผมจนนะไม่มีเงินที่จะเรียนต่อ ไม่มีโอกาสที่จะสอบเอนทรานซ์เหมือนชาวบ้านเขาถึงสอบเอนทรานซ์ได้ก็คงจะไม่มีตังค์เรียนนะครับ เรียนก็ไม่ได้โง่นะผมเองอยู่ในห้องคิง ตอนอยู่ม.ปลายนะครับเป็นที่ ในห้องคิงของจังหวัดนะครับ ก็ก็มีโอกาสที่จะ เรียนกับกลุ่มเพื่อนที่เรียนเก่งๆนะฮะในห้องเรียนนั้นแต่ว่าตัวเองนี่ก็ไม่เรียน เล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับพอเล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าจบแล้วเราจะทำอะไร แล้วก็ทางพี่ชายเขาก็ยื่นคำขาดบอกว่าโอเคเขาจะส่งให้เรียนแค่เฉพาะม.ปลายเท่านั้นนะ พอจบม.ปลายแล้วเขาจะไม่รับผิดชอบแล้ว ก็เป็นจุดเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าจะทำยังไงก็ได้ให้มีสตังค์เข้ามาจุนเจือตัวเอง ในตัวเองที่ในขณะที่ตัวเองเรียนจบม.ปลายไปแล้ว ก็เผอิญโชคดีในกีฬาแห่งชาติที่สุราษฎร์ธานีปีนั้น ผมเป็นตัวแทนของ เขตสิบกรุงเทพมหานคร แล้วก็เกิดได้เหรียญรางวัลมาได้ที่สามได้เหรียญทองแดง ทาง ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับของกองทัพบกเขาก็บรรจุให้ผมไปเป็น ไปเป็นทหาร ยศยศสิบสิบตรีนะครับ เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็เรียนจบรอดอไปแล้วสามปีก็มีโอกาสก็บรรจุเข้าได้เลยนะครับ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็รับราชการแล้วก็เล่นกีฬายกน้ำหนักให้กับกองทัพบกมาตลอด ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ ชิงแชมป์โลกของเพาะกายและฟิตเนสหญิงนะครับที่ผ่านมา ห้า หก เจ็ด ตุลาที่ผ่านมาครับเพิ่งเพิ่งเสร็จไป หน้าที่ของผมก็เป็นทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็ในเรื่องของการจัดการในสถานที่การแข่งขันทั้งหมดที่นายกสมาคม เพาะกายแห่งประเทศไทยให้ผมรับผิดชอบนะครับก็ทุกอย่างก็จบสิ้นไปด้วยดี ผมแพ้นักกีฬาอิหร่านในบ้านเราในปี สองพันเก้า นะครับ ซึ่งเป็นการรายการชิงแชมป์เอเชียผมเองก็ยอมรับในความพ่ายแพ้ครั้งนั้น แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันเก้า นั้นมีการแข่งขันชิงแชมป์โลก
The Hero คนต้นแบบ